มื้อนี้มาตามความฝันแม่อ่อนศรีงวดก่อนเลขหลวงพ่อวัดป่าเพิ่นให้มาคู่เดียว87เข้าตรงๆ งวดนี้หลวงพ่อให้มาแล้ว คู่เดียวคือเก่ากับความฝันแม่อ่อนศรีเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันได้เลขแล้วเพิ่นไปเสี่ยง ไปเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้เห็ดเต็มตาฝันสองคืนต่อกัน ได้หลายคักเพิ่นว่า หลังจากกันซื้อเลขไว้แล้ว แล้วก็มาฝันว่าได้เห็ดสองคืนฝันต่อกัน กับมีเลขหลวงพ่อวัดป่างวดก่อนเพิ่นให้แปดเจ็ดตัวเดียวเข้าของเพิ่นนี่นี่งวดนี้หลวงพ่อให้มาอีกแล้วคู่เดียวคือเก่าจะเป็นตัวใดลองไปติดตามเลยเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ออนสีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ับ
ยาย
จ้า
โอ้มาเฝ้ายายตามยายเนาะเด็กหลวงพ่องดก้อนให้เจ็ดแปดเนาะ
ออกอีหลีเนาะ
เลขออกแปดเจ็ดตัวเดียวเห็นแขนเลยไหม
คนมักในยายตัวเดียว คนมักมัก
เลขหลวงพ่อ
มันบ่หลายตัวไหมถ้าเจ้ามักหันตัวเดียว
อืม เลขหลวงพ่อให้งวดก้อนเนาะพี่น้องก็ถามอยู่ยายมื้อไหนเนาะยายเลขหลวงพ่อมาแบ่งปันอยู่ซั่นแต่วนมาหาอยู่บ่พอยาย
ถ้าเจ้ามักไหมเลขตัวเดียวเด้
อืม
อืม
ก็มานำหาอยู่แต่บ่พอยายยายไปเรียนทางไหนล่ะยาย
ไปเล่นพูดแล้วงั้นพี่ไส้
โอ้เฮียนพี่ชายเนาะ
แม่นงั้นพ่อใหญ่โบ
โอ้เฮียบุอืม
พญาบูนั่นน่ะโอ้
แม่น
เออจำไว้นะไม่ตื้อเจ้าไปเห็นหน้าเขาจะไปหาเพิ่นเถอะ
จ้ะ บูที่ว่าอันลูกเคยแล้วเป็นอันน่ะ
อืมเดี๋ยวต้องมาตามเนาะอืมอืม
เป็นอัน ตำรวจบ้านน่ะติ
แม่น
ครับวันนี้ก็สิมาตามความฝันยายครับเรื่องหลวงพ่อคือเก่าหั่นล่ะยินข่าวว่าเรื่องหลวงพ่อกับตัวเดียวอีกคือเก่าแล้วงวดเนี่ยให้มาแล้วเลขตัวเดียวคือเก่าเอายายเลขยายฝันมาจากไหนงวดเนี่ย
เอาฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยสองคน เด็กน้อยเล่าๆเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่าไอ้หนึ่งหึงนอนนอนพาดมือ ผู้หนึ่งนั่งอยู่ฝ่ามือสองฝ่ามือจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
นั่นสิแม่นหากับหา <laughs> หากับหาให้เป็นสิบ
โอ้
นั่งอยู่ฝ่ามือ
เด็กเด็กน้อยคนหนึงนอนอยู่ข้างนอนจังซี่บ่
แม่นผู้หนึ่งนอนผาดขวาง
นอนขวาง อ๋อ
ผู้หนึ่งความ
ผู้หนึ่งนั่ง
คนหนึงนั่งอยู่
นั่งเบื้องหน้าอ้ายอยู่นี่
อืม
อยู่ฝ่ามือ
แม่น
เด็กน้อยก็จะว่าเด็กน้อยแดงๆว่าเนี่ย
มันก็อยากใหญ่เติบแล้วเด้
เออก็สิ
มันก็เป็นหนึ่งคือเก่าล่ะเนาะ
เออก็นึกเอาเพราะว่าเพิ่นนั่งฝ่ามือได้ก็จะไม่ไงครับไอ้ตีจังเพราะนางเป็นนี่เนาะยายเนาะ
อืม แม่น
ถ้าเข้าไปตีหนึ่งแล้วเท่าสักมัน
หนึ่ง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 ก็คืออยู่เดะ
อืม
ยังว่า
ธรรมดาก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
ข้อยก็ซื้อไว้แล้วล่ะ
อืมเด็กน้อยสองคนเนาะ
ยายซื้อตัวใด
ซื้อสิบเอ็ดน่ะ
นั่น
นั่นแหมถือมองกันตัวน่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
เป็นหมอง
ชีวิตเลยติยาย
แม่น
คืออยู่
แต่ว่าอัน
บัดนี้มานอนมาฝันว่าได้เก็บเห็ดผึ้ง
อืม
เต็มกระตาหนึ่งจักไม่คิวหรือว่าคิวดอก
นั่นฝันดี
อ๋อเฮ็ดเพิ่นเก็บเก็บกระตา
อืม
อืมเคยเคย
ฝันเลี้ยนขึ้นเจ็บตั้งแต่เก็บเห็ดผึ่งสองขึ้น ได้ทุกขึ้น
น่ะเลขเข้า
ยายซื้อเลขสิบเอ็ดไปก่อนตั้งยายฝันสิ
ซื้อแล้ว
น่ะเลข
อ้าวสิบเอ็ดเขาจะวงเลยตุ้ย
ซื้อแล้วมาฝันว่าเก็บเห็ดหมดคืน
อืม
อืมเก็บเห็ดเก็บเห็ดได้ มันน้ำเห็ดพุ่นแล้ว
ติ
จักสิคิวหรือบ่คิวดอก
โอ้ย แม่นแม่นคือสมมติว่าไงว่ายายนี่ฝันว่าเด็กน้อยนอนอยู่อยู่มือนี่ <coughs> ยายตีหนึ่งหนึ่งเนาะยายได้ซื้อซื้อ
แม่น
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อแล้ว
บัดนี้ยายเลยมาฝันเลยเก็บเห็ดสองขึ้นซ้อน
เออ
เรื่องสั้นแม่นบ่
แม่น
อ่าเป็นวันเท่ากับว่าเลยเขาแล้วเนาะ
ฝันฝันดีซื้อเลขไว้แล้วมาฝันว่าเลขเข้าแล้วหั้นมัน
อืม เออหรือพี่น้องจะ
ภาษาบ้านเรา
หรือพี่น้องจะไปซื้อตีกับเห็ดก็ได้แล้วแต่เนาะบางคนก็สิตีว่า เออ เกี่ยวกับเห็ดข่าวว่าทุ่มมาไกลเด้อ
ข่าวปะโธ่
เพิ่นก็มาสู่เที่ยล่ะปะทู
เด้อ
โอ้
แม่นว่าไม่ตุ้ยเด้อเฮ็ดนี่แหละแต่พี่น้องจะตีเอาบ่ตีเอาเนาะ
แม่นนี่อัน
ถ้าเฮาบ่ตีเนาะ
เราบ่ตีดอกเราเอาอั่น
เพราะว่ายายซื้อแล้ว
ยายซื้อแล้วแล้วยายเลยมาฝันว่าเก็บเห็ดได้หลาย
สอง สองคืนเลย
ก็ไป
สองคืนต่อกันแล้วว่า
มีมีแต่เห็ดเผิ่งเด้
ฝันดีดี
อืม สามตัวสามนี่จำได้ปะยาย
บ่
ลอตเตอรี่อยู่ไสลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เอามาเบิ่งแหน่เอามาเบิ่งแหน่
อันใดตัวสามหลวงพ่อให้เนี่ย
บ่หมายถึงว่าไอ้
ข้อยซื้อไว้
เพิ่นเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวเลขตัวใด
โอ้แล้วอยากรู้ว่าตัวที่สาม
เออ
อ่า
จำได้แต่หนึ่งหนึ่ง
จำได้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหนึ่งหนึ่งแต่ตัวหนามันว่าเห็น
ข้อยเอาแต่แค่หนึ่ง
อืม
มันอาจจะเป็นหาหนึ่งหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นสองหนึ่งหาเหรอ
เพราะว่าเอาแต่หนึ่งท้ายมันแต่ว่าตัวที่สามมันหยัง
แม่นเป็นซั่นละให้ยายให้เบิ่งเด้อนะครับอืมบ่ต้องใจร้อนเนาะคอยเบิ่งนำกันนะไทยบ่ต้องซีเรียสนะครับอ้าวนะครับ
ตัวใดตัวที่สาม
เปิดเผยเด้อนะครับ เปิดเผยเด้อสิแม่นตัวหมอรวยคิดได้ใจวะ
ตัวที่สามมันหยัง
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งพี่น้อง
ศูนย์ติ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
นะครับศูนย์แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเอามาตีโชว์พี่น้องของเรานะอืม
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่ะให้ย้ายเลยครับเออนะครับ เอาขึ้นย้ายแล้วได้อรางวัลที่หนึ่ง
โชครางวัลที่หนึ่ง
สมพรปากเด้
รางวัลที่หนึ่งโชคครับ
เออขึ้นย้ายละอืมจะได้เด็กเด็ก
อืมมันบิ
แต่ว่าผมมีตีเพิ่มจะหน่อยเป็นสามตัวนะเว้ย
อันใดเอาใส่หนึ่งหนึ่งอันติ
เพราะว่าเมื่อมันเป็นหาไหม
ตีหั่นเด้
แม่นเลย
อืมมือเป็นหาเด้
มือเป็นหาทางนี้ก็หาทางนี้ก็หา
อืมก็เลยตีว่าหาหนึ่งหนึ่ง
ได้แบนมือให้นั่งพุ่นเด้เด็กน้อย
ติ
ก็เลยตีหาหนึ่งหนึ่ง
ติ
ครับ เด็กน้อยสองคน
สองหนึ่งห้าติ
สองหนึ่งหาให้เขาตีเด้
แม่นอยู่
พอดีบัดนี้หลวงพ่อก็โทรมาบอกเลขตัวเดียวกันวันเนี่ยบอกตัวเดียวก็แย่หลวงพ่อโทรมาบอกวันเนี่ย
สองหา
สองห้า
สองหาตัวเดียวเนี่ยเอ้าพวกเขาก็เลยเขาตีตัวไม่ตีอืม เอาก็สิตามมันนะเนาะ
หลวงพ่อให้ตัวเดียวสองห้า
เพิ่นเพิ่นวางเดี๋ยวไปเพิ่นเพิ่นให้สามตัวหรือสองตัว
ว่าสามอยู่ตัวที่สามมัน
ยายจำบ่ได้
ฟังอีหยังอยู่มันเลยบ่ได้ยิน
เรื่องวันนี้ชัด
ลุงไทยซื้อรถวางทีละสองหาลุงไทยได้ยินแต่ตัว
อ๋อตัวท้ายยันวะ
แม่ได้ยินแต่ตัวไทย
เออใครอยู่ว่าตัวท้ายหรือว่าตัวหน้า
แต่ว่าตัวทางหน้าจำบ่ได้
ได้ยินตัวไทยสองหาบ่
เออใครอยู่เนาะมันตุ้ยเนาะให้จำสองตัว
กลาง
ว่า
ท้ายเดี๋ยวยังใครอยู่เด้
จำสองตัวท้ายได้ก็ดีแล้ว
มึงนี่มันหนึ่งสองหาซื้อรถวางทีละ
อ้า
อาก็ถูก
ว
อืม
เอากันเป็นต้นฮักอยู่มันตุ้ย
ว่าว่าแม่นว่าจังซี่ล่ะ อันเทิงอีปีมันเปิดหมอลำอยู่นะ
อื
มันเปิดหมอลำ
อืมเปิด
มกันกันกันทำไมตุ้ยเฮาหนึ่งสองหากันซะกันซะ
ซื้อรถวางสินะ
อืมกับตัวเดียวกันล่ะเขากันไว้จังหน่อย เพราะว่าย้ายแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสองห้า
กันหนึ่งสองห้า
อืมตัวน้อยเออ กันหนึ่งสองห้าเอานะครับก็พอดีกับตรงกับเขาตีไว้เนาะไม่นั่งเรียกมันคือกันซื้อเนาะไม่ตี
แม่นอยู่นี่แหละ
เขาเขาก็ตีสองหนึ่งห้ามา
มันเรียงมันเรียงบ่คือกันซื่อนี่
อืม
อันเทิงๆ
เอานะครับ เพราะว่าเด็กน้อยสองคนนอนอยู่มือย่ายเนาะก็เลยตีว่าหาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าบัดนี้ย่ายซื้อลอตเตอรี่ไว้สามตัวศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมาฝันว่าได้เก็บเห็ด
เก็บอยู่สองคืนพู้นเด้อเลาว่า
สองคืนซ้อนว่าซั่นว่า
สองคืนเรียนกันมันจังไดฝัน
อื
เก็บเห็ดสองคืน
วางกัน
ม
ซ้อน
อืมมันเป็นจังไดเนี่ย
อืมเนาะ
มันสิ
ขออนุญาตสิ
เป็นได้มันสิถืออยู่เด้มัน
ขออนุญาตเขียนศูนย์หนึ่งหนึ่งไว้นำเด้อนะครับย้ายซื้อสามตัวจะว่าเป็นยังเนาะไม่ตื่นเนาะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืมเดี๋ยวจะเพิ่นสิมักตัวใดเนาะไปเขียนตั้งตัวน้อยแท้ของเรียกว่าอะไร <laughs> ของเขาเรียนหน่อยสิได้เขียนตัวหน่อยเอาช่วยไปตื่นโดนทักละนะครับ เอานะครับ คุณยายฝันดีเด้อนะครับมารวย คุณยายนี่ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยสองคน อยู่มือเนาะผู้หนึ่งนอนอยู่ข้างมืออยู่มือล่ะ ผู้หนึ่งนั่งอยู่ฝ่ามือเดี๋ยวเบิ่งหมู่เดี๋ยวเบิ่งน้องมันวะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้ให้บัดนั้น
อืมเดี๋ยวเบิ่งได้ก็ได้ให้วันนั้น
อืม
แม่นสิเหลียวเบิ่งน้องนั่นล่ะ ผู้อ้ายนี่มันสินั่งเป็นแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้มันเหลียวเบิ่งอ้ายหัวมาทางนี้เด้บัด
โอ้ อืม
เดี๋ยวเบิ่งน้องบ่ได้อ้าปากให้ขึ้น
อืม
แล้วเบิ่งน้องบ่ได้อ้าปากให้ขึ้น
อืม
สามเที่ย
ครับยายก็เลยตี
ตีหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็พ่อซื้อแล้วลอตเตอรี่แล้วว่าฟันเก็บเห็ดสองคืนซ้อนนะครับนี่แต่เห็ดเผิงเนาะวันนี้หลวงพ่อก็โทรมาบอกว่าได้เลขสองห้านะครับสามตัวเลยยายจำมาได้แต่ว่าขับค่ายขับค่ายยายว่าเป็นหนึ่งสองห้าเนาะเลยลงกันให้เนาะไม่ตี
ค่ะ
ส่วนหาหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งหาเนี่ยมาเลยตีซอยได้นะครับ เพราะว่ามือเป็นหางั้นว่าไม่ตี
ค่ะ
อีกหน่อยสองคนก็เลยตีเอาเป็นหาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหาเด้อนะครับ ตัดให้คือหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหาแล้วก็สองหาเพอเอิญมาตรงกับหลวงพ่อบอกมาเลขตัวเดียวกันในสองหาไอ้โชคให้หมาน้ำแม่ออนสีหนึ่งวันนี้เด้อนะครับ ตามกูโดนเทตามได้น้องไม่ตุยเฮา
ค่ะ
อืมมาหาหลายเทียเด้อ
มาบ่ค่อยพ้อยาย
อืมมาบ่ค่อยพอครับพี่น้องผู้ใดมักน้ำกะ ก็ต้องอย่าลืมซื้อเนาะนะครับซื้อเบิ่งเนี่ยเนาะเรียกงามบัดนี้เรียกลุงพ่องวดก้อนกับเป็ดเจ็ดตัวเดียวไหม
เลขหลวงพ่อยายถูกบ่งวดก่อน
บ่บ่กลับ
บ่กลับ
โอ้ก็ก็ซื้อคือกันก็บ่กลับคือกัน
เออเป็นตีกับบ่กลับเลขตัวเดียวกัน
เปิดเบิ่งในหนังสือไปเห็นเลขยายก็ซื้อ
อยากหัวอยากหัว
อ่า
ซื้อคือกันแต่ว่าก็บ่กลับบ่เป็นหยัง
อืม
แม่น
เลขออกมาว่ามันเจ้าของถูกไปเปิดเบิ่ง
ก็นั่นแล้ว ดีใจ
บ่มันบ่แม่น
ดีใจ
แม่อีแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
อีแม่อายุเท่าไหร่เด้อเนี่ย
ว่ามันเจ้าของถูกมา
เจ็ดสิบเอ็ดเลยไหม
เจ็ดสิบเอ็ดบ่
แม่น
อันเกิดพศได้ใช่ไหมจำได้บ่
พศเก้าแปด
โอ้จำแม่นเนาะ
เออจำ
พศสองห้าเออแม่นสองสี่
เอาไปท่าน
สองสี่
สองสี่เก้าแปดเด้อนะครับ
สองสี่เด้จั่งสิแม่น
สองสี่เก้าแปดอายุ
แต่ว่าเขาย่อยนอนนี่
เจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
เขาย่อยนอนนี่ฝันดีดีได้เลขดูเทียอยู่
เด้อโอ้แต่แต่เห็นมาย่ามานอนเทียบ่เฮียหลังนี่
บ่มานอน
เอาพอดีแล้วไม่ตื้องวันหน้าเฮามาตามหรือแค่นอนฝันอยู่นี่วะ
อันเขาหลานกับผัวเขา
บ่อันที่แค่ฝันเห็นเด็กน้อยนี่ไหม
นอนนี่อยู่เฮียนแม่ยายหนู
โอ้คนเฮียนเนาะ
คนละเฮียน อันนี้เขาก็จะมานอนร่องเมืองมือแรง
เออเออต้องคอยมาขอไหมเนาะเดี๋ยวเราเนาะไม่ตื้อเนาะ
เอาสุเที่ยยายบ่ได้นอนนี่ติ
บ่
อืม
เพิ่นนอนเฮียนเพิ่นอยู่นี่
เพิ่นนอนอยู่พี่บัดนี้เขามาออก
ติ
อืม
บัดลูกกินเหล้าหลานเลยผิดกันกับเขาบัดนี้เขาเลยไล่ให้มันมางเฮียนไปก็เลยเอาไปอยู่ทง
อืมคือลูกง่ายไปอยู่หน้าซื้อเนาะย่าเนาะมันตั้งสงบเนาะ
แม่นมันก็จังสำบายมัน
มันตั้งสนุก มันต้องหนูฟังเพลงเขา
อ่า
นะครับยายก็เริ่มมาอยู่เฮียนหน่อยแทนนะครับเอาเฮาก็สิสรุปตัวนั้นไม่ตุ้ยเนาะ
ก็ก็หลานนั่นล่ะให้มัน
ค่ะ
อืมๆ
อยู่นี่
ครับก็สรุปว่างวันนี้
อ้าวว่าซั่นดอก เข้าไปแล้วมันก็เป็นตาอยู่อยู่ดอก
เฮ้ยมันจะอยู่ตัวใหญ่ทงทาเนาะยินดีเนาะ
อัน สิบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะติบัดนี้ให้ถูกแน่เด้อว่า
อาสาธุ
สาธุ
ซั่นดอกอ้ายว่าโนบเอามื้อแลงสิ
เอาหมอดูกระทักวันนี้เด้เพิ่นว่าวันนั้นว่าอันยายสิได้ย้ายเฮียนเด้อแต่ว่าสิมีโชคใหญ่
เก็บ นั่นล่ะบ่คิดบ่คิดบ่ฝันเดะว่าสิได้ย้ายเรือนเด้อแล้วก็มีแนวมาแล่นอ้อมเรือนแหม
อืม
จักแม่นหยังเดะบ่แม่นบ่แม่นดอก แมวไล่หนูบ่แม่น
ไม่ได้แห้งเลย
โอ้ที่ยายว่าดังเค็งๆนั่นติ
ดังแรง เออ ดังบ่อันดังเท่งมันเรือนเขาบ่น่ะ
ติ
ลืมเว้าสู่เขาฟังอยู่
บัดนี้
มาบ่หั้น
ยายก็เลยได้ย้ายอีหลี
ให้ย้ายอีหลีแหม
เบิ่งไว้จักปีแล้วแม่เนี่ย
ฮะ
เบิ่งไว้จักปีแล้ว
อิหยัง
เบิ่งหม้อไว้จักปีแล้ว
เอ้าบางใดๆบ่บางท่านบ่เรียนอิหยัง
โอ้แสดงว่ายังอยู่ตัวนี้ผู้เบิ่งให้
อืมมันอยู่บ้านเรานี่แหม
โอ้ แม่นเนาะ
มันเที่ยวมาแหม
อืม
แต่บ้านเราก็ว่าคิวเดะเพิ่นดูมาคิวว่าซั่น
เด้อ เป็นแม่ยิงหรือผู้ชายเหรอเนี่ย
ผู้หญิงมีกองชื่อเพิ่น
มีกวางเนาะนะครับ
อือ ว่าเพิ่นเกิดก่อนแม่อยู่
เพิ่นว่ายายสิมีโชคนำติให้ยายเฮียนเหรอ
อือเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาก็ถ้าเบิ่งเนาะว่ายายสิรางวัลที่หนึ่งว่าวันนี้
ให้ย้ายหนีจากนี่ซะแล้วก็สิดีขึ้นสิมีโชคใหญ่เข้ามา
งาน
ตินั่น
ว่าจั่งซี้อยู่นั่น
บ่แม่นยายสิถูกอื้อรางวัลที่หนึ่งบ่เนาะบัด
เอาสำหรับไปซื้อข้าสรุปเนาะ
ค่ะ
สรุปว่างวันนี้ยายฝันนะครับว่า
เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้าว่าจั่งซั้น
เด็กน้อยนอนอยู่มือเนาะสองคนนะครับผู้หนึ่งนอนอยู่
ค่ะ
มือผู้หนึ่งนั่งผู้หนึ่งนั่งอยู่ฝ่ามือ
ฝ่ามือ
ยายเลยว่าตีหนึ่งหนึ่งเนาะนะครับหมอเลยว่ามือนี่เป็นหาก็ได้ตีหาหนึ่งหนึ่งให้ยายกับสองหนึ่งหาเด้อนะครับวันนี้หน่อยสองคนวันนี้มาตัดให้สิบเอ็ดหนึ่งหาแล้วก็สองหาพอดีครับหลวงปู่โทรมาบอกเนี่ยว่าเป็นเลขสองหาเนี่ยมันตัวเดียว แต่ว่าเพิ่นสามตัวเนี่ยเพิ่นยินประชัด คนอยู่น้ำเพิ่นเปิดเพลงยายเริ่มฟังประชัดว่าซั่นแต่ข่าวๆว่าเป็นหนึ่งสองหาน่ะหมอเลยก็เลยลงกันไว้น้ำเนาะเป็นตัว
ค่ะ
ไปช่วงประมาณน้ำแม่ออนสีเด้อนะครับหมอเลยก็มาเป็นสะพานบุญให้คุณแม่เพิ่นนะครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่นลูกเต้าย้ายไปอยู่เฮียนนะครับก็เริ่มมาอยู่เฮียนหลานนะครับเฮียนหลังน้อยน้อยก็งามๆดอกว่าแม่นน้อยขี้ได้เด้อน้อยงามๆแต่ว่าก็ห่วงทางบุญเก่าน้อยยายเนาะ
ห่วงคือเก่าล่ะ
เออย้ายเฮียนใหม่แต่สิไปปลูกอยู่จังได
เขาเขาก็ว่าสิเฮ็ดให้ใหม่อยู่ดอกเขาสิเอาดินมาลงอยู่
อืมๆเฮากับนี่ นี่ไทยเบิ่งใหม่นะครับ เห็นบ่นะครับนี่เพิ่นย้ายแล้วเด้อเนี่ยนะครับ
เขาสิเอา เขาสิเอาดินมาลง
อืมนะครับก็มาเป็นสะพานบุญให้คุณแม่อ่อนสีเด้อนะครับพี่น้อง FC เพิ่นได้โชคมันก็อย่าลืมคิดฮอดแม่อ่อนสีเนาะทางมาเรือกับแม่ตุ้ยก็มาเป็นสะพานบุญให้ให้โชคให้มันในงวดนี้นะแม่อ่อนสีถือรางวัลที่หนึ่งให้ถือรางวัลที่หนึ่งมารวยบ่มาซอยดอกมาเลยจะไม่กินเบียร์นำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโชคๆกันมันบ่หยอกครับ สวัสดีครับ